พลทหารกรวัตรกองคิดครับ อยู่สังกัดหน่วยฝึกกองพันพัฒนาที่4ครับผลัด267ครับ สมัครวันที่เขาคัดเลือกเลยครับ อยากสอบนายสิบครับ อยากลองสอบนายสิบดูครับ
อืม แล้ววันนี้มาทำอะไรครับมาเจอพี่เนี่ย
มาสอบรามคำแหงครับ เรียนรัฐศาสตร์ครับ ปีที่2ครับ กดดันครับ กลัว นักเรียนแบบทหารใหม่โดนซ้อม โดนเด็กที่เขาว่าโดนเด็กอะครับ มันคนละเรื่องกับที่เห็นเลยครับ กับข้าวที่แรกก่อนจะไปเป็นทหาร ผมคิดว่าเหมือนกับที่เขาพูดกันที่เขาเล่ากันว่า ผัก1ไร่ไก่1ตัวครับ แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่กับที่เขาพูดที่เขาเล่าเลยครับ เป็นอาหารครบห้าหมู่เนี่ยครับ มีไก่มีปลาแต่ละมื้อไม่เหมือนกันครับ แต่ว่ากินอิ่มอะครับ
อืม
กินอิ่มรสชาติก็โอเคครับ ตอนแรกจะสมัครลงมทบ42ครับ แต่ว่าเขาย้ายชื่อตามภูมิลำเนาครับ ได้ลงใกล้บ้านครับ
อืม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 แล้วในอนาคตนี้คิดว่าเราจะสอบต่อไหมครับหรือว่ายังไง
จะลองสอบนายสิบดูเหมือนกันครับ เข้ามาเพื่อจะสอบนายสิบครับ
แล้วถ้าเกิดสอบครั้งแรกไม่ติดนี่จะ
สมัครทหารต่อครับ ต่อไปลองสอบจนอายุ24นู่นครับ ถ้าสอบไม่ติดแล้วก็ค่อยออกมาทำงานที่บ้านเอา
อืม เออก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับน้องๆที่มีความฝันแล้วก็อยากจะรับราชการต่อนะครับก็วันนี้อยากจะขอบคุณหน่วยฝึกหรือว่ากองทัพบกอะไรไหมที่แบบสนับสนุนให้เราได้มีโอกาสได้เรียนต่อในขณะที่เราเป็นพลทหาร
ครับ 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 ขอบคุณครับ เพราะว่ารู้สึกดีมากครับที่กองทัพบกกับหน่วยฝึกที่เปิดโอกาสให้นายทหารใหม่ได้ออกมาสอบได้ออกมาเรียนต่อครับ
อืม
ไม่จำกัดไม่บังคับครับเขาเปิดโอกาสในค่ายก็มีการเรียนกศนเหมือนกันครับคนที่ว่ามีวุฒิยังไม่มีวุฒิการเรียนเขาเปิดโอกาสให้สอบกศนให้เรียนกศนจนกว่าจะได้วุฒิครับ
อืม ครับแล้วเห็นว่าคนที่จะสอบในสิบต่อนี่เห็นว่ามีการติวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับติวตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเลยครับเขาเริ่มติวเริ่มเขาจะแยกฝั่งครับ
อืม
คือทหารทั่วไปคือแยกไปอยู่อีกเหมือนกับวิ่งวันวิ่งธรรมดา2 กิโลแต่ว่าคนที่จะสอบนายสิบอะครับเขาจะแยกไปเพิ่มแบบเพิ่มระยะทาง เพิ่มการออกกำลังการดึงข้อการวิดพื้นการซิทอัพ
อืมก็คือเหมือนประมาณว่าแยกเพื่อที่จะ training โดยเฉพาะเลยด้วยความสมัครใจใครอยากที่จะสอบต่อก็คือมาลงคอร์สเพื่อที่จะฝึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
มากกว่าเพื่อนนิดนึง
ใช่ครับ
เออเพื่อเป็นการเตรียม
เหมือนกับอาหารเหมือนกันเขาจะให้ wristband มาแบบนี้ครับ
อืม
แยกฝั่งไปคนที่ BMI เกินเขาจะแยกไปคุมอาหารการกิน
อ๋อ
เพิ่มการออกกำลังกายครับ
เออเดี๋ยวพี่ขอดู wristband เขาเขียนอะไรด้วยไหม
อันนี้เป็นเลขประจำตัวครับสีมันจะมีสีแดงกับสีเหลืองครับ สีแดงของค่ายผมคือ
อ๋อ
BMI มากกว่า30
อ่าอ่า
สีเหลืองก็คืออยู่ในระหว่าง28ถึง30ครับ
อืม
เขาจะแยกฝั่งในการเข้าโรงเรียนรับประทานอาหารครับ ก็อยากที่คนที่คิดอยู่ในใจว่าจะสอบหรือว่ากลัวการเป็นทหารเนี่ยครับลองคิดใหม่ดูได้ครับ
เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รั้วทหารจากพล
ลองเข้ามาเรียนรู้ลองเข้ามาดูประสบการณ์ลองมาดูประสบการณ์ได้ครับมาลอง
อืม
เรือน
ประสบการณ์ตัวเองครับ
ต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึก
ครับในครั้งหนึ่งเนาะได้เป็น
ใช่ครับ
หนัก
ผู้ชายมีโอกาส
ลองดูสัก
หน้า
ได้มา
ครั้งครับ
ดำทุกวัน
รับใช้ชาติ
อย่าไปกลัวการเป็นทหารครับ
ซ้อมให้มีระเบียบวินัย
เออ
ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว